ทำบุญในช่วงเข้าพรรษาทำบุญอะไรที่ได้บุญเยอะที่สุด หลายคนค่ะส่งคอมเมนต์มาแล้วก็อยากจะรู้ว่าทำบุญในช่วงเข้าพรรษาบุญอะไรทำแล้วได้บุญเยอะที่สุดคะคุณฟ้า วันนี้เรามาฟังกันค่ะ จริง ๆ แล้วในช่วงเข้าพรรษานะคะ ก็จะเป็นช่วงในการที่เราเนี่ยศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมนั่นเองค่ะ ในช่วง 3 เดือนนี้นะคะ ฟ้าก็จะให้สิ่งดีๆนะ ประมาณ 3 ข้อเลย ให้ทุกท่านนะคะนำไปทำดูนะคะ อย่างแรกค่ะ ข้อที่ 1 คือเป็นช่วงที่เราเนี่ยจะต้องศึกษาธรรมะเพิ่มมากขึ้น อะไรที่เรายังไม่รู้ช่วงนี้มาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่เรายังไม่รู้ หรือสิ่งไหนที่ยังไม่ชัดเจนในคำตอบเราหาครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็อ่านหนังสือเพิ่มเติม ตรงไหนที่เรายังติดยังไม่เข้าใจ หาครูบาอาจารย์ที่รู้จริงนะคะ ในการแจ้งสิ่งนั้นให้เราแบบรู้ชัด แล้วก็แจ่มแจ้งเขาเรียกว่ารู้ตื่นรู้เบิกบาน หลังจากนั้นนะคะ เรานำสิ่งที่เราเรียนรู้ในช่วงเนี่ย3 เดือนของเราเนี่ยแหละค่ะ มาประพฤติปฏิบัติและให้สังเกตนะคะ ดูว่าสิ่งไหนในชีวิตของเราเนี่ยที่เราเนี่ยทำไม่ดีเลยอะเมื่อเรารู้แล้วว่าอะไรบ้างที่ดีไม่ดีใช่ไหมหลังจากนั้นเอามาพิจารณาตัวเองค่ะว่าอะไรอะในตัวของเราอะที่ดีแล้วเราอะทำให้ดีต่อไป เพิ่มความดีให้มากขึ้น และอะไรที่มันยังไม่ดีอะเราหาสิ่งนั้นอะให้เจอและนำธรรมะของพระพุทธเจ้านะคะ มาปรับนะคะ มาขัดเกลามาทำความสะอาด ให้สิ่งที่ไม่ดีให้สิ่งที่เป็นสกปรกในตัวของเราคือใจของเรากิเลสอันไหนที่มันแย่เราค่อยๆขัดล้างมันออกในช่วง 3 เดือนนี้ หลังจากที่พ้น 3 เดือนนี้ไปสิ่งไหนที่มันแย่สิ่งไหนที่ไม่ดีสิ่งไหนที่เป็นสิ่งสกปรกในใจเราราคะกิเลสอะไรก็ตามค่ะ ที่มันอยู่ในใจที่มันซ่อนอยู่เนี่ยความโกรธนะคะ ความหลง ความโลภใด ๆ ก็ตาม ที่มันมากมายอยู่ในใจเรา มันจะเบาบางลงในช่วงระยะเวลา 3 เดือนที่เราพยายามขัดเกลามัน ส่วนตรงไหนที่มันดีอยู่แล้ว เราพัฒนาให้ดีมากยิ่งขึ้น ก็เรียกว่าเราจะได้คนใหม่ ไม่ได้เปลี่ยนแค่เสื้อผ้าใหม่นะ แต่เราจะได้ตัวเราเองใหม่ที่เป็นคนดี เป็นคนน่ารัก เป็นคนนิสัยดีใครเห็นแล้วคนก็รักคนเมตตา ไปไหนก็อยู่ใกล้ๆใครเขาก็อยากให้เราอยู่ด้วยอะค่ะ เพราะอะไร เพราะทุกๆ คนเนี่ยอยากอยู่ใกล้ๆคนดี เพราะคนดีไม่ทำร้ายเขาไงคะตัวเราเองเหมือนกัน เราจะสบายใจอยู่เสมอ เราจะไม่มีเรื่องที่ทุกข์ใจ เมื่อมีเรื่องทุกข์ใจมา มีจริงค่ะ แต่เราสามารถมีปัญญาแก้ไขและปรับเปลี่ยนได้ เพราะว่าปัญญารู้ทันความทุกข์นั่นเอง ข้อที่ 2 ค่ะ คือการที่เราได้ละเว้นสิ่งต่างๆ ที่เป็นอบายมุขบางทีเนี่ยถ้าเราเห็นในทีวีนะคะ ก็จะมีการประกาศหรือโฆษณางดเหล้าเข้าพรรษา เราไม่จำเป็นแค่ต้องงดแค่เหล้าค่ะ เรางดอย่างอื่นด้วยที่เป็นอบายมุขเช่น เราเป็นคนที่ติดเที่ยวกลางคืนมาก 3 เดือนนี้ลองลดดีไหมอ่ะคืองดเที่ยวกลางคืนบ้างนะคะ งดที่จะไม่เล่นการพนันลองดูนะคะ สิ่งไหนที่เป็นอบายมุขที่มันทำให้ชีวิตเราเนี่ยพังพินาศวอดวายอ่ะ3 เดือนนี้ลองหยุดเล่นหวยสัก3 เดือนไหมหรือสมมุติว่ามันยากคุณพาทำไม่ได้จริง ๆ เบาลงบ้างก็ได้นึกออกไหมคะ <laughs> เบาลง หยุดไม่ได้ก็เบาลงค่ะเบาลงไปบ้างอะไรที่เป็นอบายมุขที่เราติดและทำให้ชีวิตเราพังพินาศลองดูค่ะเช่นคนที่มีจิตใจลวนเลในเรื่องของความรักทำให้คนที่เรารักเนี่ยร้องไห้เสียใจทุกข์ใจตลอดเวลาเพราะเราไม่ได้มีเขาคนเดียวอะเป็นคนเจ้าชู้อะลองไหมลองที่จะแบบหยุดเจ้าชู้ดูซิสัก3เดือนลองมีคนที่เรารักคนเดียวเพราะฉะนั้นในช่วง3เดือนนี้อะไรที่เป็นอบายมุขลองลดแล้วก็เลิกลดแล้วก็เลิกนะกิเลสเนี่ยไม่ได้ฆ่าง่ายๆแต่เราสามารถค่อยๆลดลงไปได้ไม่แน่นะเดือนสุดท้ายอ่ะเดือนที่3อ่ะคุณอาจจะเลิกได้ก็ได้แล้วหลังจากนั้นคุณอาจจะเลิกได้ไปตลอดก็ได้บุหรี่ไม่เคยคิดอยากจะลดเลย3เดือนเนี้ยคุณลองฝึกดูจากที่วันหนึ่ง หลายๆตัวเลยนะคะลองลดเหลือสักวันละตัว2ตัวค่อยๆลดลงค่ะใช้ในช่วงเวลาจำพรรษาเนี้ยให้เป็นประโยชน์กับชีวิตของเรากับจิตใจของเราแล้วก็จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นข้อที่3ในช่วงจำพรรษา3เดือนนี้อยากให้ทุกคนนะคะหมั่นมารักษาศีล 8บ้างศีล5บ้างนะคะสมมุติว่าเราอยู่ที่บ้านเนี่ยก็รักษาศีล5แล้วก็เราเนี่ยก็มาปฏิบัติธรรมที่วัดบ้างนะคะหามุมสงบสงบสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นนะคะระลึกถึงสิ่งที่ดีงามใน3เดือนนี้รักษาศีล8สลับกับรักษาศีล5เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ทำศีลให้เข้มข้นขึ้นน่ะอย่างปกติเราอาจจะแบบรักษาศีลบ้างวันนี้ได้บ้างไม่ได้บ้างได้บ้างไม่ได้บ้างโอ้ยไม่เป็นไรชิวๆใช่ไหมคะ3เดือนนี้เหมือนเป็นช่วงฝึกตัวเองอะค่ะเข้าค่ายฝึกเลยแต่ว่าเข้าค่ายอะไรคะเข้าค่ายธรรมะไงเข้าค่ายฝึกใจของเราเองฝึกใจให้เข้มแข็งให้ต่อสู้กับกิเลสได้ฝึกใจให้ตัวเองรู้จักการรักษาศีล8นะคะให้ตัวเองมีวินัยในการรักษาศีลถ้าเกิดว่าเราฝึกอยู่เป็นประจำอะเมื่อพ้น3เดือนนี้ไปแล้วอะมันก็จะทำให้เรียกว่าอะไรก็ตามที่เราฝึกเป็นประจำเป็นอุปนิสัยเป็นการภาวนาสิ่งที่ดีเขาเรียกว่าเป็นนิสัยที่ดีมันติดค่ะมันติดจนเป็นนิสัยเลยเหมือนตอนแรกๆเนี่ยคุณไม่ชอบที่จะออกกำลังกายจริงไหมแต่มันก็มีแรงบันดาลใจที่แบบเฮ้ยเราอยากมีหุ่นที่ดีอ่ะคุณก็อาจจะแบบอาทิตย์นึงออกสักครั้งนึงแต่หลังจากนั้นอ่ะสารเอนโดรฟินมันหลั่งออกมาร่างกายมันชอบไงมันมีความสุขก็กระตุ้นให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาที่เราออกกำลังกายเหงื่อไหลเนี่ยมันมีความสุขทำให้เราขยับจากอาทิตย์ละครั้งเป็นอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งแล้วก็ทำบ่อยๆมากขึ้นเหมือนกันค่ะการสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็ทำสมาธิศึกษาธรรมะอยู่เสมอฝึกจิตตัวเองให้ทำแต่สิ่งที่ดีงามมีพรหมวิหารสี่อยู่ในใจคุณเชื่อไหมทุกครั้งที่คุณสวดมนต์ไหว้พระหรือทำสมาธินะคะหรือคุณทำสิ่งดีๆให้กับสังคมเนี่ยสารเอนโดรฟินมันหลั่งออกมาคุณมีความสุขคุณยิ้มคุณได้มีความสุขที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจของคุณหรือบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะได้สิ่งดีๆจากคำชื่นชมจากคนอื่นที่คุณไปช่วยเหลือเขานะแล้วมันทำให้สารแห่งความสุขนั้นมันหลั่งออกมาจะทำให้คุณรู้สึกเริ่มติดค่ะติดที่จะกระทำสิ่งที่ดีๆและหลังจากนั้นล่ะคุณทำสิ่งที่ดีๆเสมอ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 รักษาเหมือนรักษาศีลเนี่ยแหละค่ะรักษาสิ่งที่ดีอยู่เสมอจนทำเป็นนิสัยและทำให้ชีวิตคุณมีความสุขเพราะฉะนั้นใน3เดือนนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณจะได้ศึกษาธรรมะและนำมาพิจารณาตัวเองในสิ่งที่ดีและไม่ดีสิ่งที่ดีทำให้ดีต่อไปสิ่งที่ไม่ดีขัดเกลาล้างมันให้ใสสะอาดมากขึ้น ในช่วง 3 เดือนนี้เป็นช่วงที่ทำให้คุณรักษาศีลเข้มข้นกับศีลมากขึ้น อบายมุขตรงไหนลดได้ลด ตรงไหนเลิกได้เลิกนะคะ ไปไปมามาพ้น 3 เดือนคุณอาจจะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีอีกต่อไปก็ได้ เพราะคุณติดการกระทำความดีนั่นเอง และในช่วง 3 เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณจะได้รักษาศีลทำให้จิตใจของคุณบริสุทธิ์ มีเวลาว่างมารักษาศีลที่วัดรักษาศีล8ไม่ว่างคุณอยู่ที่บ้านคุณก็รักษาศีล5อย่างเป็นประจำฟ้าเชื่อว่าในช่วง 3 เดือนนี้ช่วงเดือนเข้าพรรษาจะทำให้ทุกท่านมีจิตใจที่ผ่องใสงดงาม และคนที่จะได้รับอานิสงส์แห่งความสุขนั้นก็คือตัวของคุณเองค่ะ ฟ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รักษาศีลที่ได้สร้างคุณความดี สร้างบุญกุศลในช่วงเข้าพรรษานี้นะคะ สาธุค่ะ และบุญใดๆที่ฟ้าทำขอส่งบุญนั้นถึงทุกท่าน ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เจริญทั้งทางโลก เจริญทั้งทางธรรม มีอริยทรัพย์ภายในและทรัพย์ภายนอก สาธุค่ะ หากว่าใครชื่นชอบรายการธรรมะดีๆอย่างนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ กดหัวใจกดไลค์เป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่าคุณอยากให้ฟ้าพูดเรื่องอะไร สิ่งที่สำคัญที่สุด การแชร์ธรรมะให้กับบุคคลที่คุณรัก หรือว่าแชร์ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์นะคะ เป็นการทำบุญแห่งธรรมทานอันยิ่งใหญ่ค่ะ และชื่นชอบเรื่องนี้ที่ฟ้าพูดมากๆ สามารถกดบันทึกวิดีโอนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ฟ้าขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ